สวัสดีครับ มาต่อกัน part 2ครับ เมื่อสักครู่นี้ โปรแกรมมีปัญหานิดนึงนะครับ มันตัดไปนะครับ เมื่อสักครู่นะครับสำหรับ part ที่1เนี่ยเราพูดถึงในส่วนของ เส้นไกด์นะครับ หลังจากที่เราลากเส้นไกด์เรียบร้อยนะครับ อันนี้ผมจะลองปิดในส่วนของ ที่เป็น template guide นะครับ ก็จะได้ประมาณนี้นะครับ การสร้างนะครับสร้าง ขึ้นมานะครับ ที่เป็น create a new layer นะครับอยู่ ในส่วนของ panel layer นะครับ อยู่ล่างสุดเลยนะครับ คลิกขึ้นมานะ จริงๆผมคลิกมาก่อนหน้านี้ละเดี๋ยวผมลบไปเลยนะครับ ผมคลิกมาก่อนหน้านี้นะครับ แล้วพอดีวิดีโอมันตัดไป Rectangle tool นะครับ คลิกหนึ่งครั้งนะครับ ลากบล็อกตัวนี้ลงมานะครับ นี่เรียบร้อยนะครับ จากนั้นนะครับ ผม double click ที่ layer ที่ 2 ตรงนี้นะครับ เดี๋ยวเราค่อยไปเปลี่ยนสีอีกทีหนึ่งนะครับ อันนี้ผมจะใส่ stroke ก่อนมา จากนั้นนะครับเลือก stroke ตรงนี้นะครับ เส้น stroke สัก 20 ใหญ่ไปไหมเดี๋ยวดู สักครับ จากนั้นเส้น stroke ผมลองเปลี่ยนเป็นสี ลองสีนี้ก่อนก็ได้นะครับ เดี๋ยวเราค่อยกลับมาเปลี่ยน ทีนี้ผมจะปิดในส่วนของ layer ตัวนี้ไปนะครับ อันนี้ผม ด้านในผมจะเติมสีใหม่ นะครับ ในส่วนของ set foreground color ตรงนี้นะครับ double click ขึ้นมานะครับ แล้วก็ลองเลือกสีดูนะครับ เราจะใช้สีไหน ผมอาจจะใช้สีเดียวกันกับ background ตรงนี้นะครับ แต่อาจจะให้มันเข้มขึ้นมานิดนึงนะครับ ลากขึ้นมา จากนั้นเทลงไปครับ ทีนี้ในส่วนของ stroke ตรงนี้นะครับ เส้นสีใหม่นะครับ อาจจะเปลี่ยนเป็นสีขาวได้ไหมนะครับ สีขาวก็สวยนะครับ สีขาว สีขาว ทีนี้ขนาดมันลงนะครับ จำได้ไหมครับวิธีการลดขนาดนะครับ คลิกเลือกที่ layer นะครับ layer ที่เราต้องการที่จะย่อขนาดนะครับ จากนั้นกด คีย์หรือว่า Ctrl T นะครับ เพื่อทำการลดขนาดลงมานะครับ ผมจะลดลงมานะครับ ลากมาประมาณนี้สมมตินะครับ ลองขยายตัวนี้ดูก่อนนะครับ ว่ามันอยู่พอดีไหมนะครับ มันหนักไปทางซ้ายทางขวาอะไรอย่างเงี้ยนะครับ กะประมาณเอานะครับ สมมุติว่าผมได้ตำแหน่งที่พอดีแล้วนะครับ ผมจะใส่ ชื่อหนังสือผมนะครับ เป็น เพิ่ม layer ใหม่ขึ้นมานะครับ คลิกเพิ่ม layer ใหม่ขึ้นมา จากเป็น Type Tool นะครับ จากนั้นผมคลิกลงไปนะครับ แล้วผมก็ พิมพ์โน้ตบุ๊ก อันนี้ยังไม่ได้เปลี่ยนสีนะครับ มันเลยมองไม่ชัด ผมเปลี่ยนเป็นสีขาวเลยนะครับ นี่โน้ตบุ๊ก โน้ตบุ๊กอย่างเดียวก็ได้ครับ สั้นๆนะครับ จากนั้นนะครับผมทำการ เพิ่มขนาดของตัวหนังสือนะครับ เป็นสัก 160 ได้ไหมนะครับ ประมาณนี้นะครับ จากนั้นนะครับผม double click ในส่วนของ layer ที่จะใส่เส้นขอบให้มันนิดนึงนะครับ stroke นะครับ ผมปรับลงมาเหลือสัก 3 สัก 4 ก็ได้นะครับ แล้วก็ปรับสีใหม่เป็นสี ดำ สีดำได้ไหมนะครับ นี่ครับ สีดำ หรืออาจจะเพิ่มขึ้นอีก สัก 5 ก็พอนะครับ ไอตัวเส้นขอบของเฟรมตัวนี้ก็อาจจะ ลดลงอีกนิดนึงก็ได้ให้เป็น 30ผมใส่เป็น 20 แล้วกันนะครับ กำลังสวย นี่ครับ เราก็จะได้ประมาณนี้นะครับ ทีนี้นะครับ อย่าลืมทำตัวนี้นิดนึงนะครับ ในส่วนของ ให้เรา ให้เลือกที่ตัว layer นะครับ จากนั้นให้ไปที่เมนูที่ชื่อว่า Type นะครับ อันนี้มอง Type จากนั้น Convert to Shape นะครับ ตัวนี้ เรียบร้อยครับ ก็จะเป็น shape อันนี้แก้ไขไม่ได้แล้วนะครับ แต่ผมต้องการให้มันใหญ่ขึ้นอีกนิดนึง เรียบร้อยครับ สมมุติว่ามันตรงกันพอดี นี่ครับ สมมติว่าตรงกันแล้วนะครับ เคลียร์ในส่วนของเส้นตัวนี้นะครับ คลิกค้างที่เส้นแล้วก็ลากทิ้งไปเลยนะครับ อันนี้เราก็จะได้หน้าปกตัวนี้เรียบร้อยนะครับ จากนั้นก็ทำการเซฟไฟล์นะครับ ไปที่ไฟล์นะครับ แล้วก็ Save as นะครับ ผมเลือกเป็น Photoshop PDF นะครับ ก็ YouTube Setup นะครับ Working for นี่เรียบร้อย Save as a copy นะครับ แล้วผมก็ตั้งชื่อมันว่านะครับ cover แล้วกันนะครับ cover example นะครับ ผมเซฟไว้ที่ดาวน์โหลด นี่ครับ high quality นะครับ x1 หรือว่าจะเป็น high quality print ก็ได้นะครับ แล้วก็ตัวนี้ก็ปรับสูงๆหน่อยนะครับ จากนั้นกดเซฟได้เลยนะครับ นะครับ มาดูตัวไฟล์งานนิดหนึ่งนะครับ ที่เราเซฟออกมา เวลาไปทำก็ทำให้สวยกว่าผมก็ได้นะครับ เนี่ยครับเรียบร้อยครับที่เรา ก็สามารถที่อัปโหลดขึ้นไปได้เลยนะครับ หรือบางคนอยากใส่ในส่วนของ ข้อความ Marketing ต่างๆนะครับ ก็ใส่ในส่วนด้านหลังตรงนี้ได้นะครับ เช่น ช่องทางโซเชียลอะไรต่างๆ พวกนี้นะครับ หรือว่า Daily Quote อะไรต่างๆ พวกนี้เข้าไปก็ได้นะครับ แล้วแต่ ก็จบเพียงเท่านี้นะครับ ในส่วนของการ ทำปกสมุดโน้ตแนว pattern นะครับ ด้วยโปรแกรม Photoshop นะครับ ผมก็ฝากไว้เพียงเท่านี้นะครับสำหรับใครที่มีคำถามนะครับ ก็คอมเมนต์ถามได้นะครับ ผมจะช่วยแนะนำเพิ่มเติมให้นะครับ เจอกันคลิปต่อไป สวัสดีครับ